เปิดได้นะ สบายดี สบายดีนะคะ สวัสดีทุกคนจ้า มื้อนี้นะคะ กะตื่นเต้นเนาะ บ่จักสิเว้าสิว่า ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษนำทุกๆคนหลายเด้อ มื้อนี้มาแนะนำตัวนะคะ คือนะคะ ข้อยเองนะคะ ชื่อสาวใหญ่นะคะ ชื่อพี่ใหญ่ ชื่อพี่ใหญ่นะคะ กะได้มาเปิดตัวตนนะคะ เปิดการมองเห็น เปิดการตัวตนนะคะ ก็คือเปิดช่องยูทูบค่ะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ FC ทุกๆคนที่ว่าผู้ติดตามนะคะ ตั้งแต่บัดนี้และวินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะ ผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมนะคะ เข้ามาเบิ่งมาชม เข้ามาเบิ่งมาชมอันผู้ข้าแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ เพราะว่ากำลังเปิดช่องใหม่ แล้วก็เป็นมือใหม่นะคะ ยังบ่ทันฮู้หยังนะคะ ยังบ่ทันฮู้ บ่ทันได้เป็นหยังสักอย่างเลยนะคะ ก็เลยกำลังเริ่มเฮ็ด ก็ลองๆเฮ็ดนะคะ แต่ว่าอยากเฮ็ดเนาะ เพราะว่าใจมักจั่งซี้นะ อยากเฮ็ดมาตั้งโดนแล้ว ก็แต่ว่าบ่มีโอกาส มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาอัดคลิปค่ะ มาอัดคลิป มาอัดคลิป มาเปิดตัวตนนะคะ มาแนะนำ ก็คือมาแนะนำ มาเสนอตัวตนของผู้ข้าเองนะ คือข้าพเจ้าเองนะ ก็ชื่ออันนางใหญ่ หรือว่าชื่อพี่ใหญ่จั่งซี้นะ แต่ว่าช่องยูทูบของข้อยหั้นชื่อสาวใหญ่พาเพลินค่ะ ก็คือแบบว่าสิมาจากวินาทีนี้ จากนี้เป็นต้นไปนะคะ ฝาก FC ฝากทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะ มาติดตามนะคะ มาฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวนำแหน่เด้อค่ะ เป็นพี่เป็นน้องนะคะ เป็นฮักเป็นแพงนะคะ ก็ถืกมกถืกใจกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ เพราะว่ายังเฮ็ดยังบ่ทันได้พัฒนา กำลังเริ่มต้นเฮ็ดจั่งซี้นะ เปิดช่องใหม่จั่งซี้ ก็แบบว่าสิพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใด หรือว่าอันใดที่ว่าบ่เหมาะสมนะคะ ก็ฝากนำค่ะ เว้าหยังก็ยังบ่เป็น เว้าแบบผิดๆถูกๆ มันเป็นสั่นๆในโตเนี่ย มันเป็นสั่นๆ แบบว่าบ่เคยนั่นนะ ก็เคยแบบว่า ก็เคยแบบเล่น อิหยังเอิ้นว่าแบบว่าเฮาเคยแบบว่าเล่นโทรศัพท์ธรรมดา แต่ว่าบ่เคยแบบว่าอัดคลิปมาเข้าช่องยูทูบจั่งซี้นะ บ่เคยจักเทื่อนะคะ กำลังเป็นครั้งแรก และเป็นมื้อแรกแหกมานนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อนะคะ ฝากติดตามนำนะคะ กับทุกๆคนทั่วทุกหน้านะคะ บ่ว่าสิเหนืออยู่ใต้อยู่ใกล้อยู่ไกลก็แล้วแต่นะคะ หว่านสะไปทั่วโลกโซเชียลเฮาเลยนะคะ ผู้ข้านี่ชื่อนางใหญ่ หรือว่าสาวใหญ่ หรือว่าสาวใหญ่พาเพลินนะคะ หรือว่าพี่ใหญ่จั่งซี้นะ ก็มาเฮ็ดคลิป จากนี้ไปก็สิมีคลิปให้ทุกๆคนได้เบิ่งได้ชมกันต่อไปนะคะ บ่ว่าสิเป็นคลิปแบบอยู่ในครอบครัว อยู่ในธรรมดานี่แหละ แบบว่าก็เป็นคลิปแบบกินแหน่อิหยังประมาณนี้นะ แบบว่าก็ธรรมดาธรรมดาของเฮา แบบว่าพื้นบ้านธรรมดาของเฮานี่แหละนะคะ ฝากทุกคน เว้าหยังก็บ่ถืก แบบผิดๆ แบบสั่นๆ จั่งซี้นะ มาฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อจ้ะ ผู้ใดได้เบิ่งได้ชมแล้วนะคะ ฝากติดตามนำค่ะ อันนี้เป็นคลิปแรกแหกมานนะคะ จากนี้ไปสิมีคลิปให้ทุกๆคนได้เบิ่งทุกมื้อเลยนะคะ ได้เบิ่งทุกๆมื้อเลยจากนี้ไปนะคะ สิมีคลิปให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าสิลงคลิปให้เบิ่งทุกๆวันเลยนะคะ จากนี้เป็นต้นไปนะคะ สิมีคลิปแบบเฮฮา แบบว่าแบบพาเพลินของเฮานี่แหละ แบบอยู่ในครอบครัวของข้อยเองนี่แหละ ก็บ่มีหยังหลายนะคะ แบบว่าสิมีคลิปม่วนๆ ซื่นๆ แบบคลิปสนุกๆ แบบความกินความใช้อยู่ในครอบครัวของเฮา แบบธรรมดาพื้นบ้านของเฮานี่แหละนะคะ สิมาให้เบิ่งให้ชมกันทุกๆคนนะคะ FC ทุกๆคนนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามนำนะคะ สบายดี สวัสดีนะคะ